สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์นะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ท่านก็เรียกว่าเป็นรุ่นเพิร์ธนะครับผม ก็เป็นโรงงานกระสาบเพิร์ธนะครับ ของประเทศออสเตรเลียเป็นผู้ผลิตนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ คราวนี้มาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่เป็นโรงงานกระสาบนะครับ รายละเอียดของหลวงพ่อเงินนะครับ จะเป็นภาพศิลปะนูนต่ำนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ในการจัดสร้างของโรงงานกระสาบนะครับ องค์หลวงพ่อเงินนะครับ ก็มีความคมชัดดีนะครับ มีรายละเอียดที่เยอะมากเลยนะครับ แต่เป็นภาพศิลปะนูนต่ำนะครับ นี่ องค์หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ตัวอักษรบริเวณนี้นะครับฟอนต์ตัวอักษรคมชัดมากเลยนะครับ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับผม นี่ดูขอบตั้งฉากนะครับ ชัดเจน พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ นี่อักขระยันต์นะครับ คมชัดมากเลยนะครับฟอนต์ยันนะครับ นี่ขอบตั้งฉากชัดเจนเลยนะครับ นี่ ตัวยันนะครับ คมชัดลึกมากเลยนะครับ เห็นส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น รูปเหมือนเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ครึ่งองค์นะครับ นี่ก็ขัดเงานะครับ บริเวณหน้าเสด็จพ่อก็จะความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นศิลปะนูนต่ำนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ คมชัดนะครับ มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ นี่ดูครับ อินทนูนะครับ เป็นร่องคมชัดเจนมากเลยนะครับ เห็นใบหน้าของเสด็จพ่อนะครับ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงมีไข่ปลานะครับ ไข่ปลารอบๆเหรียญนะครับคมชัดนะครับ เขียนตัวอักษรนะครับเขียนว่ากรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับผม นี่พื้นเหรียญเรียบตึงชัดเจนนะครับเม็ดไข่ปลากลมคมชัดนะครับ นี่ นี่นะครับใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษก็คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีการตอกเป็นตัวอักษรไว้นะครับ นี่เราจะมาไล่ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ เริ่มจากตัวอักษรบริเวณนี้นะครับเป็นการตอกด้วยเครื่องจักรนะครับ มีการแบ่งช่องไฟที่ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า Pert นะครับ P E R T นะครับ H นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นคำว่า Mint นะครับ M I N T นะครับ นี่ ขยับมานะครับ ขยับมาก็เป็นออสเตรเลียนะครับผม นี่ นี่นะครับ เป็นตัวอักษรที่ตอกเป็นการตอกด้วยเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับ นี่ตรงนี้มันพศนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เพราะมีการแบ่งช่องไฟที่มาตรฐานชัดเจนเท่ากันนะครับ นี่ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการตอก ไหนนะครับ นี่ออสเตรเลียนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ หล่นนะครับต้องขออภัยนะครับ นี่แล้วก็มีการตอกเป็นยันด้วยนะครับ นี่ตอกโค้ดเป็นยันน่าจะเป็นใช้เครื่องจักรตอกเช่นกันนะครับ บริเวณด้านข้างเหรียญนะครับนี่ ถ้าส่องจากด้านข้างเหรียญนะครับก็ต้องเป็นเป็นเหรียญปั๊มนะครับแต่ว่ามีความละเอียดที่ค่อนข้าง สูงมากเลยนะครับ เป็นร่องรอยการปั๊มอยู่เห็นเส้นเล็กๆนะครับ นี่ เห็นเป็นฟันเล็กๆละเอียดนะครับต้องเป็นเทคโนโลยีสมัย สมัยใหม่นะครับ นี่นะครับผม นี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการจัดสร้างครั้งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับของวัดบางคลาน หลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เป็นต้นมาจัดสร้างโดยหลวงพ่อเปลืองนะครับผมเจ้าวาดบางคลานในสมัยนั้นนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำรายได้ไปสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ให้กับวัดท้ายน้ำนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินท่านได้เคยจำพรรษาอยู่นะครับ นี่โดยนิมนต์เกจิอาจารย์ดังร้อยแปดรูปนะครับมาประกอบพิธี นั่งปรกนะครับที่อุโบสถวัดบางคลานนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตที่โรงงานเพิร์ธนะครับประเทศออสเตรเลียนะครับ นี่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็สามเซนติเมตรนะครับ ขนาดจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับเท่าที่ผมพบเห็นก็มีเนื้อทองแดงขัดเงานะครับ เนื้อเงินก็มีนะครับผมว่าเนื้อทองคำก็น่าจะมีนะครับ นี่ ส่วนราคาเนื้อทองแดงขัดเงาแบบนี้ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่สวยงามนะครับไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ